อะไรวะ ทำอะไรเนี่ยไม่ทำงานทำการ
อ้าว
ดูรถเนี่ย แน่นร้านเนี่ย
ก็ทำงานอยู่เนี่ยพี่เนี่ยงานผม
กาดน้ำไก่เนี่ยนะ
ใช่ผมต้องกลับมากาดทุกเช้าพี่รู้ไหมว่าไอ้ไก่เงินไก่ทองคู่เนี้ย ตัวดึงลูกค้าเลยนะ
จริงอ่ะ
เนี่ย
โอ้
Sealion 7 ขับรถจากสุราษฎร์มาเปลี่ยนล้อ4วง
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับไก่วะ
ก็ไก่เรียกทรัพย์
โอ้โห
ใช่
บนไว้อะเด็
บนไว้
โอ้โห
บนไก่ไว้ไก่เรียกทรัพย์ลูกค้าเขาดู
ล่ะ
YouTube มา
อ๋อ
บอกว่าติดตามมาตามเรามาอยากจะมาเปลี่ยนล้อกับเรา ใช่ก็เลยขับรถจากสุราษฎร์มา เพื่อเปลี่ยนล้อ4วง
โอ้โห
และอาจจะแวะกินผัดไทยประตูผี
ประตูเฮ้ยอร่อยเจ้านี้ใช้ได้
แล้วก็เด็กกลับสุราษฎร์เลย โอ้โหต้องขอบคุณลูกค้ามากจริงๆเลยครับ
ขอบคุณมากขอบคุณมากมากขอบคุณมากมาก
โอ้โห อะไรจะขนาดนั้น
โอ้ย
เดี๋ยวไปดูกันรู้สึกเขาลูกค้าเขาจะเลือกเป็น092นะ
เดี๋ยวผม 092
ใช่เดี๋ยวไปดูกัน ไปดูรถแล้วก็ไปดูล้อด้วยเดี๋ยวหาว่าโกหก
เดี๋ยวผมไปทำงานก่อนดีกว่า
ไป มาผมจะพาพี่มาดู
ไหน
นี่ไงเนี่ย
โอ้โห
นี
เอาอีกแล้วแบรนด์นี้
่
โอ้โห
โอ้โห
โคตร
นี่
แจ่มเอ้ยเดี๋ยวก่อน
ไม่
ขอบคุณลูกค้าก่อน
เฮ้ย โหต้องขอบคุณลูกค้าขนาดนั้นเลยเหรอ พอ
มาจากสุราษฎร์
โอ้โห
มาทั้งครอบครัวเลยน่ารักมาก
ใช่
ขอบคุณจริงๆ
ขอบคุณมากๆเลย
โอ้โห
ก็คือ แล้วเขาก็เลือกลายนี้เลยนะ
ครับพี่แชมป์
เขาบอกว่าเขาตามมาจาก YouTube เขาเห็นลายนี้แล้วเขาก็บอกว่าต้อง KC
ต้อง KC เท่านั้น
ใช่ ขับมาเลยตัวนี้นะครับก็คือเป็นแบรนด์เวก
ครับพี่
ล้อตัวนี้ก็คือ VF 092 นะครับผม
092
อันนี้ก็หน้ากว้าง8นิ้วครึ่ง5รู 120 ออฟ 38ตรงรุ่น
120 ครับผม ครับ
และที่สำคัญนะครับลายเนี้ยเพิ่งทำ120ออกมา
ก็ว่าแล้วเชียว
ตอนแรกแค่ 19
นั่นแหละนั่นแหละ
ตอนแรกแค่19ครับอันนี้20แล้ว
ครับ
และเข้ากับโอ้โหแล้วดูรถ เป็นไงครับ
สีนี้ผมว่าแม่งแจ่ม
แล้ว ลูกค้ามาจากสุราษฎร์นะก็เลยถือโอกาสพาไปลองรถเราเลย เพราะว่า
ไปแล้วไปลองยัง
ลองเรียบร้อยแล้ว
ไปไง
ลูกค้าชอบ
เรียบร้อย
เรียบร้อยดี
จองไปอีกหนึ่งชุด
อีกหนึ่งชุด
ใครผมสังเกตนะใครที่เข้ามาลองนะ
ครับ
โดนหมด
โดนหมดแต่
คือต้องจองอ่ะ
ใช่และคือ ขอให้นัดนะเพราะว่าเดี๋ยวพอมาคิวทับกันแล้วจะมารอเสียเวลาด้วย
ใช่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 
โอเค
ไม่แล้วจองตอนนี้มันก็จะมีโปรอ่ะเนาะ
ใช่
ก็ลองดูแล้วกัน
ครับ
แต่ว่าเนี่ยวันนี้เรามาดูนี่ก่อนดู detail ดูลายเลยแบบโอ้โหพี่แชมป์
เดี๋ยวผมให้แปะเก็บรายละเอียดให้ลูกค้าดู
เอาแบบใกล้ชิดใกล้ชิดเลยนะให้เห็นทุกอนู
ใช่ ใกล้ชิดใกล้ชิดเลย ครับผม
แบบ
แล้วเดี๋ยวให้ช่างทำงาน
ครับ
ระหว่างช่างทำงาน
ครับ
เราเดินไปขอบคุณลูกค้าอีกรอบหนึ่ง ผู้ ที่มีจิตใจดีขนาดนี้
ไม่น่าเชื่อว่ะ
โอ้โหต้องขอบคุณจริงๆขอบคุณอีกที
โอ้โหขอพูดอีกที
โอ้โหนี่เฮ้ย นี่มัน สุดยอดไปเลย
โอ้โหน่ารักอ่ะผมชอบว่ะ
ใช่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 
ไม่น่าไม่อยากจะเชื่อนะว่าแบบ
จะมีนะ
มัน เนาะ
โมเมนต์นี้
โอ้โหแบบ
โอ้โหจริงๆแล้วร้านล้อร้านยางที่ไหนก็เหมือนกันนะ
ใช่ใช่ชอบ
ใช่ใช่แต่นี้แบบว่าเลือก
เดี๋ยวอีกทีนึงอ่ะขออีกที
ขออีกที โอเค โอเคพอ
ฮะ
เดี๋ยวจะไปโดนล้อเขาหงายหงายท้องไปจะเรียบร้อยโอเคโอเค
เอาเหรอ โอเค ขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
แน่ ก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับกับเจ้าล้อชุดนี้นะฮะ ก็ เป็นไงสวยไหม สวยงามแบบนี้อยากได้แบบนี้ก็ฝากเพจร้าน KC Racing นะครับ Facebook TikTok IG YouTube นะครับขอบคุณทุกท่านที่มารับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ
แต่งหน้าอะ
เฮ้ยเยอะเลย
เนี่ยมันก็ไม่ขำดิ มันก็ต้องขำๆแบบทาหน้าขาวๆเลยแล้วก็เต้นเปิดเพลงเต้นบอกเฮ้ยไม่ทำงานทำการ
มัน ก็จะขับแม่งอย่างเดียว
กำลังแก้บนอยู่บนอะไรไว้เนี่ยก็บนไก่เงินไก่ทองไว้บนอะไรไว้อะก็นู่นนี่นั่นเล่นไป
เอาไหมเอาไหม
ก็แล้วแต่
เอาไหมเราอ่ะ
เฮ้ยผมเยอะแล้วอายุ51 แล้ว
นั่นไงเห็นไหม
พี่แชมป์มันยังได้ไง
<laughs>